สัมภาษณ์เซียนอดีตผู้ใหญ่บ้านนะ ครับผมเดี๋ยวตามไปโทรไปหาท่านเลยครับผม
เอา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 ไปข้างล่างก่อน
ครับ
ข้างล่างเก้า
ข้างล่างวิ่งเก้าบอกว่าเนี่ย
ครับวิ่งเก้า
อ๋อ ล่างเอาล่างไปก่อน
ส่วนส่วนจับจับคู่มันจะมีเก้าเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหก
อ๋อล่างวิ่งเก้าเนาะ จับคู่เก้าสอง
บาทบาท
เก้าสาม
เก้าศูนย์เก้าสองเก้าหก ข้างล่างอย่างเดียว
เก้าศูนย์เก้าสองเก้าหกเนาะ เอาไปล่างอย่างเดียวเนาะ
บาท
ล่างล่างมายางเลยบาท
บาทบาทล่างล่างล่างอย่างเดียว
อืม แต่ว่าบนบนเอาที่ยี่แปดบ่
บนมันก็เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้เวลาเท่านี้แหละพี่
อ๋อ อันนี้เลขสูตรอาจารย์บ่
บาท
เลขสูตรบ่
เลขเลขสูตรของผมนั่นแหละ
อ๋อเลขสูตรเนาะ
ครับครับเลขสูตรเลขสูตร
นี่ นี่กำลังอัดลง YouTube อยู่เนี่ย <laughs> อาจารย์อยู่บ้านอะไรนะ อืมได้
บาทบาทบาทถ้าไว้มัน
อาจารย์อาจารย์ในสระนาในในบ้านอะไรอยู่บ้านอะไรภาษาไทยอะไร
สาม
ครับ
บาท
บ้านบ้านสวายสอง ครับผมพ่อแม่พี่น้อง อาจารย์แกไม่สะดวกนะ ก็ แกดูหลานอยู่นะ ก็เสียงแทรก <laughs> ก็ขอโทษขออภัยครับผม แต่แกก็ให้มาแล้วนะให้วิ่งล่างเก้านะ จับคู่ให้เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหกนะ แกบอกว่าแกเข้ามาตลอดนะสูตรแกนะ แกบอกว่านานๆจะหลุดครั้งนะ ก็เปิดตัวงวดแรกก็ให้พ่อแม่พี่น้อง พิจารณาเอาก่อนนะครับดูไปก่อนนะครับผม ก็อย่าเพิ่งลงทุนหรือใครชอบก็ลงทุนได้นะ สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะ ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม อดีตผู้ใหญ่บ้านนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือดูช่อง อย่าข้ามโฆษณานะครับผมก็ขอ ให้ เอฟ ซี ได้ดูโฆษณาให้จบนะ ทางช่อง ก็ พยายาม จะหาตัวเลขมานำเสนอที่ อาจารย์เด็ดอาจารย์ดังนะครับผม ครับสุดท้ายนี้ไม่มีทางช่องมีอะไรมอบให้นอกคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผมสวัสดีครับ